สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็คงจะเห็นในหน้าปกคลิปหรือชื่อคลิปแล้วนะครับว่าคืออะไรนะฮะ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพราน นาวิกโยธินนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าผม เป็นคนคนหนึ่งที่อาสามาบอกต่อเพื่อให้ผู้ที่สนใจหรือน้องที่สนใจ เข้ามาได้รับรู้รับทราบกันนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของการรับสมัครในครั้งนี้แต่อย่างใดนะฮะ เพียงแต่ว่าผมทำงานในหน่วยตรงนี้ก็จะมา บอกต่อนะครับเผื่อใครกำลังหางานอยู่ช่วงนี้ ก็ ใน ในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สองทับหกห้านะฮะ รุ่นที่หนึ่งทับหกห้าก็ฝึก จบไปแล้วแล้วแล้วก็ปฏิบัติงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับในงบนี้ ก็รับสมัคร บุคคลพลเรือนนะครับเพศชายจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบอัตรานะครับปฏิบัติงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รายละเอียดอื่นๆนะครับที่ ที่มันจะมีอยู่ในหนังสือฉบับนี้ผมบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะไม่ขอพูดนะครับเพราะว่ามันจะเยอะไปมันจะยาวไป แนะนำว่าให้ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมใน Webpage กรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้นะครับ มีทั้งใบสมัครด้วยอ่าหรือบอกไปนะครับ เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เลยวันที่ผมลงคลิปก็คือวันที่หนึ่งนี้ หนึ่งมิยอนะครับถึงวันที่สามสิบมิยอ สมัครทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดอื่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะพูด ต่อจากนี้ไปนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะ วุฒิการศึกษาก็ตั้งแต่ม.ต้นขึ้นไปหรือเทียบเท่าอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์และไม่เกินสามสิบปีบริบูรณ์ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองห้าสามห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสี่เจ็ด ส่วนสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซน น้ำหนักสี่สิบห้ากิโลกรัมขึ้นไปร่างกายแข็งแรงนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นเหล่านี้ มาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง นั่นหมายความว่าคนที่อายุ สิบแปด สิบเก้า ควรจะมีหนังสือรับรองจากผู้ปกครองมา ถึงจะสามารถสมัครได้นะครับ ทางเราก็จะมีการตรวจสอบอยู่แล้ว และปีนี้พิเศษหน่อยก็จะมีข้อ สิบสอง เพิ่มขึ้นมาก็คือ จะต้องได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างน้อยสองเข็มโดยมีเอกสารรับรองการได้รับการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ เอกสารก็จะเป็นเอกสารที่ทางโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลนั้นๆออกให้นะครับที่เราไปทำการฉีดวัคซีนใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม จะต้องมีการฉีดอย่างน้อยสองเข็ม และสมมติถ้าเอกสารนั้นหายก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลให้ทางโรงพยาบาลออกให้ก็ได้ หรือ จะไปโหลดแอปหมอพร้อมมา แล้วก็ เข้าไปในแอปมันก็จะมี ข้อมูลที่เราไปฉีดวัคซีนให้อยู่นะครับ จะมีบอกเข้าไปดูข้อมูลกันได้ในนั้นครับ เอกสารและหลักฐานประกอบการรับสมัคร ก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือ หรือใบใบจริงนะครับ หนังสือสำคัญทหารกองเกิน หรือสมุดประจำตัวทหารกองหนุนฉบับจริงหรือสำเนา สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ของผู้สมัครแล้วก็ของบิดามารดาผู้ให้กำเนิดด้วยนะครับ แล้วก็อื่นๆอีก ก็ตามนี้เลยนะ ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกและแว่นตา อายุถ่ายไม่เกินสามเดือนนะครับ ขนาดสองนิ้วจำนวนสองรูป แต่ผมอยากให้ดูข้อ สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย สองจุดสิบ เนี่ยก็คือเอกสารรับรองการผ่านงานหรือ สำเนาใบประกาศนียบัตรวิชาชีพต่างๆสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ อันนี้คือ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครมีก็คือความสามารถพิเศษเนี่ย ถ้า มีเกี่ยวกับไปอบรมหลักสูตรอะไรต่างๆมาต่างๆเนี่ยก็ สามารถเขียนมาได้ก็จะได้คะแนนพิเศษนะครับ ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเหมือนกัน จะได้ไม่ได้อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็ต้องมาแข่งขันกับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ การรับสมัครคัดเลือกประกาศผลและรายงานตัว อย่างที่บอกแต่ต้นนะครับ คือรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิยอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถึง พฤหัสที่ สามสิบ มิยอ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ในวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครจะปิดระบบรับสมัครในวัน เอ่อ ในเวลา สิบหก ศูนย์ศูนย์ ของวันดังกล่าวก็คือในวันที่ สามสิบ มิยอ ถ้าใคร ยังไม่ได้สมัครก็ต้องสมัครก่อน สิบหก ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ค่อยเอา ใบที่เราสมัครนั้นไปจ่ายตังค์นะครับที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ได้ทุกสาขานะครับผม สามารถไปหาโหลดใบสมัครหรือข้อมูล ได้ที่ Webpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หรือ Webpage ดับเบิลยู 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 ดอท มารีนเนวี่ ดอท คอม ครับ เข้าไปดูข้อมูลได้นะครับ รวมถึงข้อมูลรายละเอียดต่างๆในการรับสมัครนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เข้าไปดูตรงนี้ได้เลย ในการเลือกสนามสอบนะครับ ก็สามารถเลือกได้หนึ่งสนามสอบเท่านั้น สนามสอบมีทั้งหมดสองสนามนะฮะ แล้วก็จะต้องเสียค่าสมัครนะครับ ตอนที่เราไปจ่ายที่เซเว่นเนี่ย สองร้อยบาทนะครับ เป็นค่าตรวจสมรรถภาพร่างกายและสุขภาพจิต เมื่อจ่ายไปแล้วนะครับ ก็ทางหน่วยก็จะไม่คืนเงินไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ โดยผู้สมัครสามารถชำระเงินได้ในตั้งแต่วันพุธที่ สิบห้า มิยอ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง พฤหัสที่ สามสิบ มิยอ นะครับ เป็นวันสุดท้ายก่อนเวลา สองทุ่ม ก็คือทางหน่วยจะเปิดระบบให้สามารถจ่ายเงินได้จ่ายตังค์ได้นะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิยอไปเป็นต้นไปนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จนถึงวันที่ สามสิบ มิยอวันสุดท้าย แล้วก็ระบบก็จะปิดก่อนเวลา สองทุ่มนะครับ ใครที่จะจ่าย ตังก็ให้จ่ายก่อน สองทุ่มในวันที่ สามสิบ นะครับผม แจ้งรายชื่อและ วันสอบคัดเลือกของผู้สมัครในวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคมนะครับ ก็แจ้งก็จะแจ้งในทางเพจนั่นแหละ ก็เข้าไปดูได้ การทดสอบร่างกายนะครับ การคัดเลือกทดสอบร่างกาย ก็จะมี อย่างที่บอกสนามสอบมันมีอยู่สอง สองที่ก็คือที่แรกก็คือที่สัตหีบนะครับ ที่ศูนย์ ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ค่ายกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่ สัตหีบชลบุรี ในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ ในส สนามทดสอบที่สองก็คือ กองบังคับการกรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ในวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ ทั้งสอง สถาน สถานที่หรือสองสนามสอบเนี่ย ให้ทุกคนดูดีๆนะครับ ว่าเลือกสนามสอบที่ไหนก็ไปที่นั่นตามวันเวลาดังกล่าว แล้วก็ควรจะไปก่อนเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับผม สำหรับเกณฑ์การทดสอบร่างกายตามที่หน่วย ทหารพรานกำหนดนะ กรมทหารพรานเรากำหนดก็คือ ดึงข้อยึดพื้นลุกนั่งวิ่งนะครับ ก็ดึงข้อเนี่ยเกณฑ์ผ่านหกครั้งคะแนนเต็ม ก็คือสิบแปดครั้ง ยึดพื้นเกณฑ์ผ่านแปด เอ่อ ยี่สิบแปดครั้ง คะแนนเต็มคือห้าสิบสองครั้ง ลุกนั่งภายในสองนาทีเกณฑ์ผ่านสี่สิบสองครั้งคะแนนเต็มเจ็ดสิบแปดครั้ง วิ่งแปดร้อยเมตรเกณฑ์ผ่านสามนาทีสามสิบวิคะแนนเต็มสองนาทีสามสิบวิ อ่าผมอยากจะแนะนำน้องๆครับที่จะจะสมัครเข้ามานะฮะ เกณฑ์นี้คือเกณฑ์ที่ใช้ในการทดสอบจริงๆเพราะฉะนั้น น้องๆรู้ว่าเขากำหนดอะไรยังไงแล้วกำหนดเกณฑ์ต่างๆแล้วเพราะฉะนั้น ใครที่สนใจเนี่ยให้เตรียมร่างกายไว้เลย เอาเกณฑ์นี้ไปไปทดสอบที่บ้านนะครับเช่นดึงข้อเนี่ยสิบแปดครั้งคือคะแนนเต็ม น้องๆไปดึงข้อที่บ้าน ฝึกที่บ้านทุกวันเนี่ยตั้งแต่วันนี้ยังทัน ก็ ถ้าทำได้ก็ได้คะแนนเต็มแต่ที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่า ถ้าเราดึงได้สิบแปดครั้ง ถ้าหากเรายังมีแรงเหลือก็ดึงต่อไปอีกยี่สิบครั้งสามสิบครั้งก็ดึงไป เวลาเขาพิจารณาเขาอาจจะเขาอาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะ อาจจะเอาไอ้คะแนนที่เกินมานั้นสกอร์ล้นเขาเรียกสกอร์ล้น เอาสกอร์ล้นมาพิจารณาในเป็นตัวเลือกก็ได้สมมุติว่าถ้าหากมีเพื่อนๆเราทำได้เหมือนกัน ผ่านเกณฑ์ทุกคนเลยแต่ว่าเราทำได้เยอะกว่ามันก็มีโอกาสที่จะ ถูกเลือกเข้าไปมากกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำแต่ผม ไม่รู้หรอกว่า เขาจะตัดที่ตรงไหนอะไรยังไงนะ ก็ต่อไปการทดสอบสุขภาพจิตสอบสัมภาษณ์ และการตรวจร่างกาย การทดสอบสุขภาพจิตเขาจะมีเอกสารนะครับมาให้ทำการทดสอบนะครับเป็นการถามตอบนั่นแหละ ใช่ไม่ใช่อะไรแบบนั้น มีไม่มี เนี่ย ก็ ไม่รู้กี่ข้อนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน การสอบสัมภาษณ์ ผมแนะนำได้แค่ว่า ผมไม่รู้นะว่าเขาจะถามเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะสมัครไปทำงานในองค์กรต่างๆองค์กรนั้นๆน่ะ เราจะต้องรู้อะไร สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเกี่ยวกับองค์กรนั้นๆน้องๆมาสมัครที่ กรมทหารพรานนาวิกโยธินน้องๆก็จะต้องรู้เกี่ยวกับ กรมทหารพรานนาวิกโยธินว่า มีอะไรสำคัญยังไงเช่น หน่วย ก่อตั้งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ใครเป็นผบ.คนปัจจุบันอะไรแบบนี้ ปฏิบัติงานในสถานที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไร ถ้ารู้ได้ก็ดีนะครับก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือคือผมไม่รู้นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะถามแบบนี้แหละ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้เป็นคณะกรรมการหรือว่าไม่ได้เป็น ส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าผู้ที่อยู่ใน การรับสมัครในครั้งนี้นะครับผมแค่ มาประชาสัมพันธ์บอกต่อเฉยๆนะครับ วันประกาศผลนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมทางเว็บไซต์เลยตามนี้เลยนะครับ การรายงานตัวเข้ารับการฝึกก็วันที่หนึ่งสิงหาที่กรมทหารพราน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินที่ตากใบจังหวัดนราธิวาส ก็ สำหรับใครที่ สมมติว่าผ่านเข้ามาจนถึงรอบเข้า รายงานตัวเข้ารับการฝึกแล้วนะคนที่เป็นตัวสำรองนะมันจะมีตัวสำรอง อย่าเพิ่งถอดใจ บางที คนที่มาฝึกคนที่เป็นตัวจริงแล้วมาฝึกแล้วมันฝึกไม่ไหวก็อาจจะลาออกน้องๆที่เป็นตัวสำรองใน ลำดับ ต้นๆอะไรเนี่ยก็มีโอกาสโดนเรียกเข้ามาสูงเหมือนกันบางบางปีอาจจะเรียกเข้ามา ยี่สิบสามสิบ ตำแหน่งก็ได้เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันให้เตรียมตัวไว้นะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะสอบถามได้ที่ หน่วยกำลังพลนะครับ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ายกรมหลวงชุมพรหรือ ฝ่ายกำลังพลกรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับตามหมายเลข โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ อ่ามีอะไรที่ตกหล่นอ่ามีมีคนมาถามผม ใน ในเพจใน YouTube นะครับ ถามว่า เออพี่ครับ ถ้าหากผม มีรอยสักนอกร่มผ้าเนี่ยสามารถสมัครได้ไหม ในรายละเอียดตรงเนี้ยเขาไม่ได้ระบุ นั่นหมายความว่าสมัครสมัครได้ ก็มีหลายคนที่มีรอยสักนอกร่มผ้าเหมือนกันเขาก็สมัครได้เหมือนกัน ไม่เห็นมีอะไร เพียงแต่ว่าลายสักนั้นน่ะควรที่จะ ไม่น่าเกลียดเกินไป อย่างเช่นสักตามใบหน้าหรืออะไรที่มัน ดูแล้วมันมันไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พูดยากอะถ้าถ้าผมเป็น หนึ่งในคณะกรรมการผมก็ไม่เอานะครับ ต้องเอาคนที่แบบ เออ มี สักไปแล้วก็ไม่เป็นไรตามแขนตามขาหรือตามมืออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสักหน้าสักคอแล้วมัน มันดูรกเกินไปอ่ะ เออ มันก็จะ ยังไงอ่ะ ภาพลักษณ์ของหน่วยอาจจะเสียได้ไง ก็ นี่แหละ ก็ฝากไว้ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ ย้ำอีกทีก็คือไป ดูใน Webpage ของกรมทหารพรานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น รายละเอียด ตอนท้ายคลิปนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า มีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับ คนน้องๆที่จะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือนะครับ ไว้เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ